สวัสดีครับวันนี้ก็เรียนท่านสุทริยทนที่รักทุกท่านนะครับต่อนประชาชนด้วยวันนี้ไปตาการกประชุมคณะกรรมการนโยบายแห่งชาติก็มีหลายอย่างที่เป็นมาตราการที่เราจําเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับหลายอย่างให้ท่าน่อสากณ์ในวันนี้ผมกล่าวเรียนว่าวันนี้สากณ์เราทนี่เป็นสถานวิกฤตกับทุกประเทศในโลกทุกภูมิภาคในวันนี้ทุกคนทราบดีนะครับนหลายอย่างที่รัฐบ,บาลใช้เวลาที่ผ่านมาในช่วงที่ผ่านมาในเวลานี้ เราต้องปรับตัวให้สามารถรับมือสานการผลิตไปได้าต่างๆด้วยนะครับเพราะเราเป็นห่วงโซ่เดียวกันในหลายปู่บภาพไม่ว่าจะการค้าการลงทุนธุรกิจต่างๆนะครับรัฐบาลก็ขอใช้เวลาในเรื่องนี้ในการแก้หาเหล่านี้นะครับเรื่องที่สองก็คือเนื่องจากทีาการเดือนนี้เป็นเทศกาลลอยกระทงซึ่งมีการจ่ายงานไปบ้างแล้วล่ะนะผมก็ด้วยความห่วงใยนะก็ขอให้ระวัง ในการป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นก็มีตัวอย่างให้เห็นแล้วนะครับอีกประการหนึ่งก็คือให้กำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วยในในการลอยกระท่งอย่าให้เกิดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ําธรรมชาติแหล่งน้ําในเมืองหรือทะเลต่งางๆเหล่านี้นะเพทุกคนก็ต้องช่วยกันนะครับในการทําให้ปลอดภัยรักษาสิ่งแวดล้อมไปด้วย เรื่องต่อไปก็ห่วงใยภาคกลางทุกภาคภาคใต้นะครับทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่าฝนของเราบ้านเราประเทศเราเนี่ยจะเริ่มจากทางเหนือภาคกลางแล้วก็ลงสู่ภาคใต้ตอนนี้ก็ลงมาภาคใต้ในส่วนของภาคกลางภาคเหนือตอนนี้ก็เริ่มลดระดับลงมากแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มดัดในเรื่องการดูแลโยยาช่วยเหลือนะการทำความสะอาดบิ๊กริดนิ่งต่างต่างเหล่านี้ก็ขอบคุณภาคเอกชนประชาสังคมที่มาช่วยกันในการดูแลพี่น้องคนไทยที่เราความเดือดร้อนนะครับ มีการบริจากมีการช่วยเหลือต่างๆมากมายก็ขอบคุณในทุกภาคส่วนด้วยมุมนิ้ที่ต่างๆนะครับก็เริ่งระบายน้ำนะในที่กำลังลดลงในงานนี้ต่อไปก็คือเรื่องการประชุมชึ่งนี้ผมกลวไปแล้วว่าผมจะมีการประชุมสัาพันอยู่สอย่างด้วยกันคือการประชุมอาเซียนที่กัมพูชานะครับในระหว่างวันที่10บถึงที เมื่อกลับมาแล้วผมก็ต้องมาเตรียมการต่อในเรื่องของการประชุมเอเป็กนะครับซึ่งก็จะมีผู้นําทยอยเข้ามาในช่วงก่อนวันที่1 8 19นะครับซึ่งเป็นการประชุมใหญ่ตรงนู้นแล้วก็เปลี่ยนขอความรือจากพวกเราทุกภาคส่วนนะครับอะไรที่จะทําให้รัฐบาลสงบเรียบร้อยในช่วงนี้ก็ขอขอแรงด้วยแต่เขยิ่งการเสนอข่าวต่างๆนะครับก็อยากให้มีผลกระทบซึ่งแต่ละกันนะครับผมถือว่าการประชุมทั้งสองวันนี้เป็นการประชุมที่สําคัญ ทุกคนก็ทราบดีแล้วว่าวันนี้ทุกภูมิภาคทุกประเทศโดยเฉพาะทางหน้าให้ความสำคัญกับภูมิภาคอาเซียนอย่างที่สุดในขณะนี้เพราะฉะนั้นจะทําอย่างไรให้การประชุมนี้เกิดขึ้นอย่างเรียบร้อยปลอดภัยมีความคืบหน้านะครับเพราะหลายๆประเทศก็ต้องการที่จะมาลงทุนในภูมป,ประเทศอาเซียนของเรา นะครับเรื่องขอประเทศไทยก็เป็นเป้าหมายหลักสําคัญเช่นเดียวกันนะครับขอให้ทุกคนได้คานึงถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นถากเราทําให้การประชุมนั้นมีปัญหานะก็ขอร้องไปยังบรรดากลุ่มต่างๆด้วยนะครับก็ขอให้ประชาชนช่วยกันฟอ่องรวองด้วยแล้วกันนะเรื่องการเมืองผมยังไม่มีความคิเศอะไรทั้งสิ้นนะครับก็เป็นเรื่องของสื่อของข่าวที่ออกมากันทั้งหมด นะครับวันนี้ผมขอให้ความร่วมัน์กับการประชุมของผมก่อนในะประเทศชาติผมให้ความร่วัน์ตรงนี้มากกว่านะขอบคุณครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกต QR c ค d e ได้เลยครับ